หลายคนอาจจะเคยคิดว่าการพาเด็กไปเข้าป่าหรือสถานที่เปลี่ยวโดดเพื่อให้เลิกติดมือถือเป็นเรื่องที่ดีและมีประโยชน์แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของมาโกเล็กซานเดอร์คัมมิงโรเจอร์ชาวอเมริกันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีทำให้เราเห็นว่าการทำเช่นนี้มีข้อเสียและข้อร้ายมากกว่าที่คิดไว้พ่อและลูกชายวัย สิบสาม ปีของเขาหายตัวไปในป่าลึกในประเทศบราซิลซึ่งทำให้เกิดข้อกล่าวหาหนักในการทำให้เด็กตกอยู่ในอันตราย เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คัมมิงพาลูกชายเดินทางไปยังพื้นที่ห่างไกลใกล้เมืองบาเนอาริโอกัมโบริอูทางตอนใต้ของบราซิลซึ่งเป็นที่ที่เขาเลือก ให้ลูกชายได้พักผ่อนและหลีกหนีจากเทคโนโลยีทั้งสองคนหายตัวไปตั้งแต่วันพุธนั้นแต่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นไม่ได้ปฏิบัติการค้นหาอย่างเร่งด่วนเลยจนกระทั่งวันอังคารที่ สาม กันยายนทหารของบราซิลพบทั้งสองคนอยู่ในป่า ก่อนที่จะถูกพบทั้งสองคนไม่ได้แจ้งให้ใครทราบว่าจะไปไหนซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ต้องค้นหาอย่างยากลำบากพบโทรศัพท์มือถือของทั้งสองคนในไซต์ก่อสร้างและรถยนต์ที่ติดป้ายทะเบียนสหรัฐอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงซึ่งเป็นสัญญาณว่าทั้งสองคนอาจจะมีการเตรียมการหายตัวไปล่วงหน้า เมื่อเข้าไปตรวจสอบที่พักของคัมมิงพบว่าแมวของเขาถูกปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีอาหารซึ่งเป็นสัญญาณว่าทั้งสองคนอาจจะออกจากบ้านโดยไม่ได้วางแผนดูแลสัตว์เลี้ยงไว้ล่วงหน้าซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ต้องสงสัยว่าทั้งสองคนมีการวางแผนการหายตัวไปอย่างลับลอบ เพื่อนของคัมมิงยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า เขามีพฤติกรรมแปลกไปจากเดิมและมักพูดถึงทฤษฎีสมคบคิดอยู่บ่อยครั้งซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ต้องสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้ การพาเด็กเข้าป่าหรือสถานที่เปลี่ยวโดดโดยไม่มีการเตรียมความพร้อมอย่างเหมาะสมอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและสุขภาพของเด็กได้ทางการท้องถิ่น กำลังพิจารณาตั้งข้อหาทำให้เด็กตกอยู่ในอันตรายกับคัมมิงซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องการการสืบสวนอย่างละเอียด ข้อกล่าวหาหนักนี้ทำให้เราเห็นว่าการพาเด็กไปเข้าป่าหรือสถานที่เปลี่ยวโดดเพื่อให้เลิกติดมือถืออาจจะมีข้อเสียมากกว่าที่คิดไว้การทำเช่นนี้อาจทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและสุขภาพของเด็กได้จึงต้องมีการพิจารณาอย่างละเอียดก่อนเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆคุณคิดว่าการทำเช่นนี้เป็นเรื่องที่ดีหรือไม่คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการพาเด็กเข้าป่าหรือสถานที่เปลี่ยวโดดเพื่อให้เลิกติดมือถือ ขอให้แสดงความคิดเห็นของคุณในการแสดงความคิดเห็นในบทความนี้